สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาดูพัฒนาการของน้องด้วงนะคะ อันนี้กี่วัน
เก้า
สิบเก้า วันนะคะ หลังจากที่ผสมอาหาร เดี๋ยววันนี้เราจะทำการเติมอาหารให้น้องด้วงกันนะคะ ขนาด
เหม็นมือนะ
ตัวตอนนี้
เหม็นนะ
ใหญ่กว่าแหมน้อยใหญ่ไปเลี้ยงสวน
เหม็นเฉพาะตอนนี้ นี่
อืม อันนี้เราก็จะมา เปิดกระบะดูนะคะ ของด้วง ยี่สิบ วันนะคะ
เหม็น
โอ้โห กระบะนี้ตัวโตมากเลยอะ ว้าว กระบะนี้น่าจะเกินสองร้อยตัว เยอะไหมครับมินตัน ตัน
เยอะ
มินตันจับ กล้าจับไหมครับ ฮะ
จ้า
อ่า เดี๋ยวพ่อน้องจะเติม อ่า เติมมันลงไปนะคะ อ่า ดูก่อน โอ้โห แสดงว่าอาหารสูตรนี้ได้ผลใช่ไหมครับ
ครับ
อืม
รถไทย
อืม นี่ก็จะเป็น มันที่เราแช่ไว้แล้วนะคะ แล้วก็ ผสมอาหาร ให้น้องด้วงกินค่ะ
ได้แล้วครับ มันมันบูดใส่หน้า ลมมันออกใส่หน้าอันนั้นใหญ่
เอ๊
อันนั้นตัวใหญ่อ่ะ
นะ นี่ จับดิ เหม็นมือป่ะ
น่ารัก
น่ารักป่ะ
น่ารัก
มากไหม
น่ารักมากมาก
อืม
อ่ะ
เดี๋ยววันนี้เราจะเติมอาหารด้วงกันอ่ะ พี่ตั้นเตรียมอาหารด้วงมาเติมเลยครับ
ชื่ออะไร ด้วงชื่ออะไร ด้วงชื่ออะไร
อ่านี่นะคะ
ด้วงสาคู
อ่าด้วงสาคูด้วงมะพร้าว แล้วก็จะทำการ
ด้วงมะพร้าวด้วงสาคู
เติมอาหารลงไปเลยนะคะ
ไม่แล้วครับ
แต่ถ้ามันมีอ่ะที่มันแฉะๆหรือเละเกินไป
ดูลูกของ
เราก็จะ ตักออกบ้างเนาะ แต่นี้เราเติมไปได้เลย
งานดู เปลี่ยนดูลูกของของตั้น
อ่าพี่ตั้นบอกจะมาช่วยเติมไงครับ
ตั้นอยู่ทุกวงอยู่ครับ
อ่า เติมอันนี้เสร็จแล้ว อ่า
ตั้นไม่เห็นหน้า เออ โอ้ ไม่เห็นดวงใหญ่อะ
อ่าดูอ่ะดวงดวง
ดวงใหญ่ๆอยู่ไหนแล้วเมื่อกี้ ไหน ไหนไหน ไหนไหน
อือหือได้ไง
ดวงที่ใหญ่ ไหน ดวงใหญ่ที่สุด ไหนดวงที่ใหญ่ ดวงใหญ่ๆอะ อยู่ไหนดวงใหญ่ๆ
นี่ขนาดตัวประมาณ หนึ่งจุดห้า เซน ว้าว